สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่นของอาจารย์โกสัมพีนะคะ แล้วก็ยังมีของ2ตัวบนตรงๆค่ะ หนูผีพเนจร หน่วยล่างของแอดวันชัยนะคะ ท้าวพันศักดิ์ ส่วนแนวทางเลขดับก็จะมีดับล่างของโกสัมพีนะคะ แล้วก็ดับบนทุกหลักของเรียกฉันว่านางพญา ดับนนทรีค่ะ อันนี้บนล่างเลย แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทั้งช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เวลาแอดอัปโหลดคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรับชมเนาะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูของ2ตัวบนตรงๆกันก่อนเลยนะคะ ก็ผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ ของเขาก็ให้มา4คู่ชุดก็จะมี 81 85 91 แล้วก็ 95 นะคะ จริงๆของเขาตัวเลขให้มาก็ไม่เยอะเลยเนาะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ผลงานของแอดนันกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นชุดข้อมูลเลขล่างของเขานะคะ ก็แนวทางงวดนี้ให้มา6คู่ชุด ก็จะมี 50 51 52 60 61 แล้วก็ 62 ค่ะ ใครชื่นชอบผลงานของแอดนันอยู่ก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้ แอดก็ขอบคุณของแอดนันด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นหน่วยล่างของแอดวันชัยนะคะ แนวทางงวดนี้ของเขาให้เลข 3 เลข 6 เลข 9 แล้วก็เลข 5 ส่วนข้อมูลชุดบนแอดก็ได้อัปโหลดของเขาไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด่นหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณของแอดวันชัยด้วยค่ะ ต่อมาจะเป็นของหนูผีพเนจรนะคะ หรืออีกหนึ่งชื่อของเขาก็คืออึนจุนกุยนะคะ ถ้าแอดเรียกผิดไปก็ขอประทานโทษด้วย แนวทางงวดนี้เด่นบนของเขาให้เลข 4 เจาะชุด 3 ตัวก็จะให้ 214 614 2 ตัวก็จะมี 14 24 แล้วก็ 64 นะคะ อันนี้ก็เห็น FC ถามหามาอยู่เนาะ ส่วนข้อมูลชุดล่างแอดยังไม่เจอของเขา เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้ทีหลัง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของอาจารย์มานพกันเลยค่ะ 3 ตัวพิกัดบนแนวทางงวดนี้ของเขาจะให้ 395 256 862 253 2 ตัวก็จะมี 95 56 62 แล้วก็ 53 ก็ตัวเลขของเขาก็ไม่เยอะเลยนะคะ ใครชื่นชอบก็ลองมาแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของ @ต้อยบ้านนาหรือแล้วแต่ดวงกันเลยค่ะ อันนี้เป็นชุด 2 ของเขา ก็เป็นข้อมูล 2 ตัวระบุพิกัดมาบนล่างเลยนะคะ แนวทางงวดนี้ก็จะให้ 80 91 68 13 41 59 78 แล้วก็ 71 ส่วนข้อมูลชุดบนของเขานะคะ แอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วสามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของท้าวพันศักดิ์กันเลยค่ะ อันนี้เป็นชุดสรุปของเขานะคะ เด่นบนแนวทางงวดนี้ของเขาให้เลข 5 2 ตัวพิกัดบนก็จะมี 57 3 ตัวก็คือ 057 นะคะ ส่วนข้อมูลชุดล่างเลขเด่นให้เลข 0 ตัวเจาะก็จะมี 50 ส่วนชุดเต็มของเขาแอดยังไม่เจอ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้ทีหลังนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของคนมีโชคกันเลยนะคะ ก็ผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมาของเขาก็เข้าไปเพียงแค่เลขเด่นนะคะ คือเลข8 สถิติย้อนหลังก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นของเขานะคะเรามาดูตัวเจาะเลข2กันก่อนก็จะมี27 26 23 52 92 82ส่วนเลขเด่นเลข4นะคะตัวเจาะก็จะมี43 49 48 54 14แล้วก็04ใครชื่นชอบก็ลองมาแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้นะคะแอดก็ขอบคุณของคนมีโชคด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่เด่น110หน่วยบนสูตรที่2ของโกสัมพีกันเลยนะคะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มาเลข7ก็เข้าไปนะคะสลากออก873ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาให้เลข2เลข3เลข5แล้วก็เลข9ส่วนชุดต่อมาจะเป็นสูตรที่4ของเขาแนวทางงวดที่แล้วให้มานะคะเลข7ก็เข้าไปเช่นเดียวกันเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาให้เลข2เลข4เลข6แล้วก็เลข0ต่อมาเรามาดูแนวทางเลขดับกันเลยนะคะถ้า FC ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลย ชุดแรกก็จะเป็นของดับโกสัมพีเช่นเดียวกันค่ะ ผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมาดับล่างทุกหลักของเขาให้เลข9สลากออก73ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของโกสัมพีให้เลข1แอดก็ขอบคุณของโกสัมพีด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ดับบนทุกหลักของนนทรีกันเลยค่ะอันนี้เป็นสถิติย้อนหลังของเขาตั้งแต่ต้นปีมานะคะ ส่วนผลงานงวดที่ผ่านมาดับบนทุกหลักของเขาให้เลข0สลากออก873ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของนนทรีให้เลข3ต่อมาจะเป็นดับล่างทุกหลักของนนทรีอันนี้เป็นสถิติย้อนหลังเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนงวดที่ผ่านมาดับล่างทุกหลักของนนทรีให้เลข0สลากออก73ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของนนทรีให้เลข7แอดก็ขอบคุณของนนทรีด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ดับบนทุกหลักของเรียกฉันว่านางพญากันเลยค่ะ แนวทางงวดที่แล้วให้เลข0มา สลากออก873ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของเรียกฉันว่านางพญาให้เลข6แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นของอินทรสั่งดับบน แนวทางงวดที่แล้วให้เลข9มา สลากออก873ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้อินทรสั่งดับบนทุกหลักของเขาให้เลข6แอดก็ขอบคุณของอินทรด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการชุดข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ